เฮลิคอปเตอร์โจมตี คือเฮลิคอปเตอร์ที่มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดิน ถูกออกแบบมาเพื่อกำจัดกองทหารราบ ยานพาหนะทางภาคพื้นดิน รวมถึงป้อมปราการของศัตรู อาวุธของเฮลิคอปเตอร์โจมตีมักจะประกอบไปด้วย ปืนกล จรวด และขีปนาวุธ ในบางรุ่นเฮลิคอปเตอร์โจมตียังมีความสามารถในการใช้งานอาวุธอากาศสู่อากาศได้อีกด้วย แต่ความสามารถดังกล่าวก็มีไว้เพื่อป้องกันตนเองจากเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นเท่านั้น ด้วยการที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธทำให้บางครั้งเฮลิคอปเตอร์โจมตีมักถูกเรียกว่า helicopter gunship แต่นอกจากความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดิน เฮลิคอปเตอร์โจมตียังมีความสามารถด้านอื่นที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น แม้ว่าจะบินได้ไม่เร็ว และไม่สูงเหมือนกับอากาศยานปีกตึง แต่เฮลิคอปเตอร์โจมตีก็ชดเชยด้วยความสามารถในการขึ้นลงในแนวดิ่ง และความสามารถในการบินอยู่นิ่งๆได้เป็นเวลานาน ซึ่งความสามารถเหล่านี้ทำให้เฮลิคอปเตอร์โจมตีสามารถขึ้นบินและลงจอดได้ โดยที่ไม่ต้องใช้สนามบิน และสามารถทำการซุ่มโจมตีได้ดี นอกจากนี้เฮลิคอปเตอร์โจมตีมักถูกออกแบบมาให้มีความทนทาน และมีความอยู่รอดในสงครามสูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารแบบอื่น ทำให้บางครั้งนอกจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีจะถูกเรียกว่า helicopter gunship แล้ว ในบางครั้งพวกมันยังถูกเรียกว่ารถถังบินได้อีกด้วย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีประจำการอยู่ไม่มากนัก แต่ในภูมิภาคนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่น่าสนใจประจำการอยู่หลายรุ่น MD500 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดเล็ก พัฒนามาจากเฮลิคอปเตอร์ OH-6 โดยผู้พัฒนาได้นำแนวทางการออกแบบเดิมของ OH-6 มาปรับปรุงให้เฮลิคอปเตอร์มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เช่น ปรับเปลี่ยนรูปแบบแผนหาง และสิ่งที่สำคัญมีการออกแบบห้องโดยสารใหม่ และนอกจากนี้ MD500 ยังได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากกว่าเครื่องยนต์ของ OH-6 มาก และยังมีระบบการบินที่ดีกว่ามากอีกด้วย ซึ่งจุดเด่นของ MD500 ที่ดึงดูดให้หลายชาติให้ความสนใจเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ก็คือ มันมีราคาถูกกว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1 และ AH-64 ครึ่งหนึ่ง MD500 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป 1 เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้สูงสุดมากกว่า 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถติดอาวุธได้หลายชนิดเช่น ปืน 7.62 หรือ 12.7 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก และจรวดขนาดเล็กสำหรับใช้โจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดิน บางรุ่นสามารถใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง BGM-71 ได้อีกด้วย ซึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ โดยรุ่นที่ประจำการอยู่ในฟิลิปปินส์จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น MD520MG และยังมีประจำการอยู่ในประเทศมาเลเซีย ซึ่งรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศมาเลเซีย จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น MD530G ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากรุ่น MD530F AH-1 เรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนาน เนื่องจากมันเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบแรกของโลกที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ ซึ่งก่อนหน้านั้นทุกกองทัพจะนำเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์มาติดอาวุธเพื่อใช้ในการรบ การที่สหรัฐอเมริกาได้พัฒนาเฮลิคอปเตอร์ AH-1 ขึ้นมา จึงเป็นการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริง นอกจากนี้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายบริษัท ในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่ๆในเวลาต่อมาอีกด้วย AH-1 ถูกออกแบบโดยใช้แนวคิดเฮลิคอปเตอร์ที่มีความคล่องแคล่วสูง มันจึงมีรูปร่างคล้ายกับเครื่องบินขับไล่ ลำตัวอากาศยานค่อนข้างแคบ นักบินทั้งสองนายนั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์แบบเรียงกัน โดยที่ห้องนักบินมีการหุ้มเกราะอย่างดี AH-1 ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป 1 เครื่องยนต์ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดมากกว่า 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง AH-1 ติดตั้งอาวุธได้หลายชนิดเช่น ปืนกล 20 มิลลิเมตร จรวดขนาด 70 มิลลิเมตร และขีปนาวุธ BGM-71 เป็นต้น ซึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์และในประเทศไทย โดยเฮลิคอปเตอร์ AH-1 ดังกล่าว จะเป็นรุ่น AH-1S และ AH-1F T129 เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่เกิดขึ้นมาจากความร่วมมือระหว่างตุรกีและอิตาลี โดย T129 ถูกพัฒนาขึ้นโดย Turkish Aerospace Industry โดยใช้รูปแบบของเฮลิคอปเตอร์ A129 จากอิตาลีเป็นต้นแบบ โดยเฮลิคอปเตอร์ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องแคล่วสูง รองรับการใช้งานแบบสมบุกสมบัน โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง สามารถทำภารกิจได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน T129 มีจุดเด่นหลายประการเช่น มีการติดตั้งระบบควบคุมแบบบูรณาการที่ออกแบบมาสำหรับ T129 โดยเฉพาะ ทำให้กำหนดเป้าหมายโดยใช้หมวกนักบินได้ และยังทำให้สามารถกำหนดทิศทางของระบบตรวจจับเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งส่งผลทำให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมาย และกำหนดเป้าหมายได้ง่าย และสามารถใช้อาวุธได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังได้รับการติดตั้งระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสงครามให้สูงขึ้นอีกด้วย ซึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ โดยรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น T129B ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความสามารถในการทำภารกิจได้อย่างหลากหลาย และติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบเช่น ปืนขนาด 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก และยังสามารถติดตั้งจรวด และขีปนาวุธได้หลายชนิดเช่น จรวดไฮด้า ขีปนาวุธคิริตสำหรับใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นดินเป็นต้น AH-64 เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกยอมรับว่ามันคือเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุดในโลก มันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทน AH-1 ที่สหรัฐอเมริกาใช้งานมาอย่างยาวนาน ทุกความสามารถที่ AH-1 สามารถทำได้ AH-64 นั้นสามารถทำได้ดีกว่า ด้วยการหลอมรวมความสามารถในการบินที่ยอดเยี่ยม ระบบตรวจจับติดตามที่ทันสมัย บรรทุกอาวุธได้มาก และสามารถใช้งานอาวุธได้อย่างแม่นยำเข้าไว้ด้วยกันในเฮลิคอปเตอร์ลำเดียว AH-64 จึงเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีขั้นสูงที่หลายชาตินั้นต้องการ นอกจากนี้ห้องนักบินและใบพัดหลักถูกออกแบบให้สามารถทนทานต่อการยิงของปืนขนาด 23 มิลลิเมตรได้ อีกทั้งโครงสร้างอากาศยาน ยังถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ และมีถังเชื้อเพลิงที่สามารถปิดรอยรั่วได้เอง เพื่อช่วยให้นักบินทั้งสองนายมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการอยู่ในประเทศสิงคโปร์ โดยรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศสิงคโปร์จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น AH-64D และยังมีประจำการอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งรุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น AH-64E ซึ่ง AH-64D เป็นรุ่นที่มีการติดตั้งระบบตรวจจับขั้นสูง คือมีการติดตั้งเรดาร์ AN/APG-78 Longbow ที่ด้านบนของโรเตอร์หลัก AN/APG-78 Longbow สามารถติดตามเป้าหมายได้สูงสุด 128 เป้าหมาย และสามารถนำทางอาวุธพุ่งสู่เป้าหมาย ได้มากถึง 16 เป้าหมายพร้อมกัน โดยใช้ระยะเวลาในการตรวจจับและกำหนดเป้าหมายเพียง 30 วินาทีเท่านั้น และเฮลิคอปเตอร์ยังมีการติดตั้งระบบเชื่อมต่อแบบดิจิตอลและระบบกระจายข้อมูลทางยุทธวิธีร่วม นอกจากนี้ AH-64D ยังได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และด้านหน้าของเฮลิคอปเตอร์ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ส่วน AH-64E เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาจาก AH-64D ดังนั้นเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองรุ่น จึงมีรูปร่างคล้ายกัน แต่ AH-64E จะมีความสามารถสูงกว่า ใบพัดของ AH-64E ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตใหม่ ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากกว่า AH-64D AH-64E จึงสามารถทำความเร็วได้มากกว่า มีอัตราการไต่ระดับที่เหนือกว่า และบรรทุกอาวุธได้มากกว่า AH-64D นอกจากนี้เครื่องยนต์ยังมีระบบจัดการไอเสียที่ดีขึ้น ทำให้เครื่องยนต์ปล่อยสัญญาณความร้อนน้อยลง ส่งผลทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกเป็นเป้าของอาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรดได้ยากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้กับ AH-64E อีกด้วยเช่น มีการติดตั้งระบบเชื่อมต่อแบบดิจิตอลและระบบกระจายข้อมูลทางยุทธวิธีร่วมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เป็นต้น ซึ่งทั้ง AH-64D และ AH-64E สามารถติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยได้หลายชนิดเช่น ปืน 30 มิลลิเมตร 1 กระบอก จรวดหลายชนิด และขีปนาวุธ AGM-114 เป็นต้น